ธรรมทัศน์ วัดอินทาราม ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
อาตมาภาพขออนุโมทนาอำนวยพรสี่ประการคืออายุวันนะ สุขภละจงมีแก่สาธุชนทานา ทานบดีผู้เคารพนับถือพระรัตนตรัยมีจิตเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา มีศรัทธาความเชื่อมั่นในคุณแห่งพระรัตนตรัยประกอบด้วยปัญญาพิจารณาเห็นคุณและโทษและประโยชน์ ผลอันจะติดตนไปในเบื้องหน้าจึงได้พร้อมใจกันมากระทำ กองการกุศลในเวลาวันนี้เบื้องต้นเมื่อรับศีลแล้วถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระภิกษุสงฆ์ มีองค์พระปฏิมากร เป็นประธานณศาลาธรรมสถานแห่งนี้และให้ได้มี พระธรรมเทศนาคาถาพันพร้อมกันนั่งสดับอยู่เช่นนี้ ก็จะได้กุศลราศีล้ำเลิศหนักหนาอาจจะชักพาให้ได้ประสบสมบัติสามประการ คือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ตามควรแก่ศาสนา โบกครวัสสังครั้งนั้นสมเด็จพระมหากรุณาทรงปรารภ หาฝนโบกขรพัดให้เป็นเหตุจึงตรัสเทศนาซึ่ง เรื่องราวพระมหาเวสสันดรชาดกประกอบด้วยคาถาหนึ่งพันโปรดสมเด็จพระบิดาและพระวงศาสักยราชในนิโครธารามใกล้กรุงกบิลพัสมหานครก็อันการที่บุคคลสร้าง มีคาถาพันแล้วแล้วนั่งฟังจนจบครบทั้งพันนี้ก็จะมีอานิสงส์จะส่งไปให้บังเกิดในพระพุทธศาสนาพระศรีอริยเมตไตรด้วยมีพระคัมภีร์แสดงไว้ใน ในฎีกามาลัยสูตรว่า เมตไตโยโพธิสัตโตสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิสัตว์ทรงสั่งพระมาลัยว่า ถ้าบุคคลใดจะใคร่ประสบพบโยมเมื่อลงไปในโปรดสัตว์ใน โลกนี้ก็ให้รีบกระทำการกุศลเป็นต้นว่าจัดแจงแต่งเครื่องสักการะบูชาด้วยราชวัตรฉัตรธงสิ่งละพัน ประทีปธูปเทียนดอกไม้สิ่งละพันละพันตั้งถวายบูชาพระคาถาพันแล้วตั้งโสดลงสดับคาถา และพระมหาเวสสันดรชาดกวันเดียวก็ให้จบครบทั้งหนึ่งพันแล้ว หล่อหลั่งน้ำทักษิโนทกให้ตกเหนือพื้นพระธรณีแผ่น